แล้วก็ขอสวัสดีด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกเช่นเคยกับ KIGz Studio และนั่งชิลทีวีนะครับ วันนี้อยู่ในเกมของ Naraka Blade Point นะฮะวันนี้ลองมาลุยตัวละครตัวนี้ดูแล้วกันนะ มันให้ทำ quest รู้สึกผมต้องไล่ทำ quest ให้หมดก่อน เพราะว่าตอนนี้ผมทะยานฟ้าผมเพิ่งเวล 20 เองอะ เหลืออีกประมาณ 110 เวล โอ้โห แต่ของยังเหลือเพียบเลย ผมว่าผมสะสมกล่องไปเปิดทีเดียวดีกว่าเนาะ จะดีกว่านะฮะ นะ เรา ลองดู ไอตัวนี้มันใช้ skill อะไรก็ไม่รู้ว่าผม
You've made the right choice.
รู้สึกจะเป็นฮิวหรือเปล่า ใช้ล่ม น่าจะใช้ล่มครับ skill ทั่วไปปกป้องหนึ่งครั้งใช้ skill ทำให้ตายชำระฟ้าดินหนึ่งครั้ง ใช้คุรุมิเข้าเล่นในโหมดเอาตัวรอด3เกม เพื่อ ช่วงระยะเวลามันจะได้ท่าอันนี้ฮะ กดค้างไว้เพื่อล่ม เพิ่มพลังโจมตีต่อเป้าหมายที่เชื่อมโยงขึ้น 20% นี่เพิ่มความแรงนะ ตัวนี้ปกป้องพิทักษ์ ลดความเสียหาย โอเคมันมีให้เลือกเราจะใส่ มีรูปดาบกับรูปเกราะเนาะ ทั่วไปแล้วจะเป็นรูปบวกคือฮิว มีเยอะนะรางวัลมีเยอะครับ ได้สัญลักษณ์ก็โอเค องค์เมียวจิ วตา วตาองค์ ก็จะมีของดี ตอนนี้เราก็ได้แมปแล้ว สำหรับคนที่เข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจด้วยนะฮะสำหรับการแปลการ์ตูนเดี๋ยวผมลงเวรดึกวันไหนผมจะรีบแปลให้มันเป็นปัจจุบันให้เร็วที่สุดนะฮะ
Finally! Let's go! There are things to see!
ฝากด้วยแล้วกันนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเข้ามาเยอะๆนะ ฝากด้วยครับ ตามใครติดตามอะไรค่อยวะ เอา เบอร์2เลือกเลยครับ
丑男。
สงสัยเนาะ รอดูเบอร์2
丑男。
ที่เล่นวันเดียวนี่ไปไม่เป็นอ่ะมือแข็งโป๊กเลย สู่หลานสู่หลานอะไรวะ สวยจังวะ เกมนี้เป็นเกมอีกเกมนึงที่สวยมากครับ ใครไม่เล่นถือว่าพลาดนะแนวนี้แนวชีวิตรอด ตัวละครก็น่ารักน่ารัก เสร็จสิ้นภารกิจดูดิห้ามไปดูกางเกงในเขานะ ที่ใส่สเตย์ซ้อนอยู่ กังฟู ก็จะมองไม่เห็นหน้าตัวเอง โดนส้นสูงเตะ skill มีเยอะอันนี้มีเยอะ ตัวนี้จะเน้น support มากกว่า ส่วนมากผมจะเล่นตัวดาบใหญ่แต่วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศลองเล่นตัวอื่นมั่งนะฮะ เนี่ยความน่ารักของแต่ละคนดูดีครับ ท่านผู้ชมครับผม โคตรสวย รู้เลยว่าเกมนี้ <laughs> ถ้าได้มาเล่นและออกยาก ว่านี่เกตไม่ใช่เกตปลานะเกตมังกร
Get moving.
วิ่งมุกวิ่งอะไรวะ หาปืนหนึ่งครับ ค่อยได้แล้ว ลงเตรียมที่ไหนก็ไม่รู้นะ จะพาค่อยไปบอกแล้วใช่ไหม กดมาเป็น พยายุทธ
I've marked something for you.
ทองนึกว่า ตีนแน่ๆ
It's like I said, good things always happen to geniuses.
เกาะม่วงมาแล้วเดี๋ยวหาอาวุธ ทอง
Look here.
เห็นเลยครับ
It's like I said, good things always happen to geniuses.
And I
I can't believe I didn't see them coming!
join you now.
Only fools die young.
มาเพื่อ เขาเรียกมาทำมะเขืออะไร จะเนตไป เติมให้เต็ม
Nice and sturdy.
An unguarded treasure.
How reassuring.
ต่อ ตีนนะครับงานมาแล้ว
The healing may begin.
Cry havoc and let loose the sea dogs of war.
Like child.
หอบแดกครับหอบแดก มาทำไมครับ มีอกอีกสิครับ
An unguarded treasure.
ขอครับขอครับขอครับผม อ้าว แย่งเลยอีกอะ ด้านได้อายอด
The shadow will shortly begin to spread.
ตั้งบ่พอ อาวุธสีม่วงมันอยู่ในกองนี้ก็ มี
The enemy is near.
The shadow thickens.
I'm quite the shot. Anchors away.
เห็นแรงเลย วะ
Back to your filthy soil, landlubber.
ปืนบ้า
Now I can cause trouble.
พอเปลี่ยนเถอะ เห็นมีอะไรเลยเนี่ย หาปืนหน้าไม้ดีกว่า ปืนบ่แรงเลย เล่นเลย
An unguarded treasure. An item over there. I've marked something for you. An item over there.
ทดสอบ
An unguarded treasure.
เป็นรัว ขอครับขอสีทอง บอกอะไรไม่รู้นะผม ตอนนี้ เป็นเจเนต ก็ ใจหรอก ขอพร ไปมั่วๆเดี๋ยวโดนตีแน่นอน
An unguarded treasure.
ภาพศิลา ปืนใหญ่ไม่มีอ่ะ เป็นอะไรวะ ดาบใหญ่องค์ บ้าบอ
Look here. Unguarded treasure.
วะ
Indeed.
โตค่อยเน่
Ah, a soul altar. True dead man's chest. Indeed.
ผมว่าจะเปลี่ยนเป็นกระบี่กันช้าดาบใหญ่ช้าไอตัวนี้ไม่เหมาะ skill มันไม่เหมาะไง
The shadow will shortly begin to spread.
อาวุธใหม่มั้งเหรอ
The shadow thickens.
With me, men.
Cry havoc and let loose the sea dogs of war. You're missing all the fun!
You shall be healed!
Gaze upon my enemies.
Now!
Do they challenge
I mean your death
never ends well.
<laughs> อะไรวะ
If they can't move.
อ้าวตายเฉย ค่าน้ำเมื่อกี้ แดงไป เราดูเขาแป๊บ หัวจัด
What a hungry thing the grave is.
ไม่น่ารอดมันมีตัวฮิวด้วยอ่ะ
You have our
สวัสดีครับ
Kindness will not go unnoticed.
โอ้ของเขาสุดแล้ว เรานี่ลองกองแกง ต้องไปฝึกวิชานะครับผม นี่น่าสนใจอยู่ support ดีด้วยนะ ต้องเล่นไปเรื่อยๆเพื่อปลดล็อกไอ้นี่ ฝันไอ้นี่บวกอะไร เน้น drop ก็ได้ เวล30จะได้อีกที คือจุดผมยังไม่ครบอ่ะน่าจะสู้เขาไม่ไหวหรอก ได้เก็บตังค์ซื้อฮีโร่ให้ครบก่อน ดาบใหม่
I knew it! Our paths were fated to cross!
ผลนี่ภารกิจ ได้เงินเนี่ย
Genius recognized.
หาเงินง่ายอยู่เกมนี้ เดี๋ยวรอลุยอีกสักเกมแล้วกันนะครับ เรื่อยๆเรื่อยๆก่อนนะ ขอลุยอีกสักเกมนึงนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะฮะ ใครที่ชอบเกมในนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจเลย ทิ้งชื่อไว้ด้านล่างเลยแอดไปเล่นด้วย เปิดกล่องกองซับใน Shipwreck Explain ครบ10 ครั้ง เล่นโหมดเพลิงแห่งนิรันดร์1เกม หรือโหมดต่อสู้ใดๆก็ได้2เกม ภารกิจรายวันทำไปเรื่อยๆนะฮะ เวทนึง ตังละ150ไม่ใช่อันนี้ เป็นโดด มา รอบนึงนะ
You've made the right choice. But that doesn't mean you
ลองใช้ตัวนี้ไปก่อน ตามไปเถอะ
Find me a spool, then let's talk.
คนแดกไปแล้ว อันนึงอะ สวยจริงสวยจัง แป๊บ ไม่ให้ออกมันโดน ปลาทองของข้า ท่านี่แหละ รอปลาทองโดด ทันไหม ไม่ทัน <laughs> ถ่ายรูปสักหน่อย แล้วคนนะครับยังสวยอะครับ ไม่ค่อยชอบมาเมืองนี้กันครับ โปรตีนนะครับ
Come on, team, back me up!
They dare attack the sea dog? Back to your filthy soil, landlubber.
สั่น
Usually Takeda finds the spools for me.
Fight with your commander!
หนีไปใส่ ไปหวันแล้วไปหวันแล้ว เหรอ นู่นนู่นนู่น
Usually Takeda finds the spools for me. The healing may begin! You shall be healed!
Oh, you Lead the way.
No, that you remain a powerful ally.
No, not yet! Fix it first, obviously.
Thank you for your service.
Even non-geniuses know that won't work. Only fools die young. Even non-geniuses know that won't work.
My duty The air of triumph awakens!
เฉย
Even non-geniuses know that won't work. Even non-geniuses know that won't work.
หาย ครับ มาล้างแค้นเราอะ
Nothing.
อุ้ย ไหนอีกวะ
Back to your filthy soil, landlubber.
No hard feelings, friend.
รอเพื่อนชุบก่อน ไม่น่ารอด
No hard feelings, friend.
คุณตี้อ่ะ
I'm back. Better and better. Not even I can make this piece of junk shoot. The healing may begin.
Rest in peace.
Shame.
ตายเฉยตาย เฉย
Be more interesting. Even non-geniuses know that won't
แตก
Filthy soil,
work.
The shadow will shortly begin to spread.
landlubber.
No hard feelings, friend.
มันเยอะไปไหนเนี่ย โอ้ เพื่อนชุบหน่อยครับ
I see an item.
สี่ไอเทมอยู่ศพเต็มเลยครับ <laughs> โอ้ มาไม่ขาดสาย
The shadow thickens.
กดนี่เราก็ตายแล้วครับ รุมดีครับรุมเลย เดี๋ยวโดนบวก เอามันให้ตาย
Nothing personal.
May your ancestors forgive you.
เจือ จอมยุทธท่านจอมยุทธชุบข้าด้วย เดินมาตาย
No hard feelings, friend.
Oh, thank you. I won't make the same mistake twice.
Nothing personal.
The air of triumph awakens!
<laughs> ไปหวัน รถเท้าไฟ กดอะไรวะ มาร์ค น่ารอด เลือดเต็มแล้วว่าเกาะม่วงด้วย <laughs> ไม่น่ารอด เลือดไม่เต็มลืม เราจะบวกอย่างเดียวของมันสีม่วงหมดทั้งตัวดูดิ ไม่เหลือ โอเคนะครับส่งท้ายตรงนี้ก่อนแล้วกันนอกจากเจอกันใหม่ part หน้ากับ Naraka Blade Point นะครับฝากเป็นอะไรกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะใครที่ชอบอย่าลืมนะครับส่วนการแปลการ์ตูนไม่ทิ้งแน่นอนครับเดี๋ยวกลับมาแปลให้จนจบนั่นแหละ เอาเป็นว่าเจอกันใหม่ part หน้าวันนี้ต้องขอสวัสดี ครับ